สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ สองร้อยแปดสิบห้า ถึงตอนที่ สองร้อยแปดสิบหก จากเมื่อวานนะครับเสี่ยวเยี่ยนของเราได้เจอกับมังกร สามพัน โชติช่วงแล้วนะครับหลายๆคนถามพี่เข้ามานะครับว่าช่วยเรียงลำดับระดับพลังให้หน่อยตอนนี้งงมากว่าระดับพลังอะไรคืออะไรคือจะบอกว่าพี่เรียงให้มาได้สักพักเรียงมานานมากเลยนะครับอยู่ใต้ description นะครับและเหมือนว่าคนแปลเขาจะเปลี่ยนระดับพลังใหม่อีกรอบนะครับเพื่ออิงตามนิยายแต่พี่จะไม่เปลี่ยนนะพี่จะอิงอันเก่าไว้ที่อยู่ใต้ description แล้วกันเพราะว่าเราทุกคนจำมาได้แบบนี้นะถ้าเปลี่ยนใหม่นะลืมแน่นอนเพราะงั้นเดี๋ยวพี่จะพูดระดับพลังเดิมนะครับโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ
เปลวเพลิงสามพันงั้นเหรอ
ขนาดของมันใหญ่ขนาดนี้แล้วแล้วพวกเราจะดูดซับพลังของมันยังไงกันเนี่ย ตาประทับมังกรเองก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นแสดงว่านี่จะต้องเป็นร่างของเปลวเพลิงสามพันไม่ผิดแน่แต่ว่าจำเอาไว้ให้ดีนะเจ้าจะต้องควบคุมมันให้ได้ไม่เช่นนั้นเจ้าจะถูกมันควบคุมแทน
เปลวเพลิงสามพันนั้นถูกผนึกเอาไว้อยู่ เอาล่ะ พวกเจ้าจงจำไว้ว่าต่อหน้าสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง เจ้าอย่าพยายามทำอะไรที่จะกระตุ้นมันเด็ดขาด จงจำเอาไว้ให้ดีล่ะ ว่าตอนนี้มันกำลังหลับอยู่ ฮะ เจ้าจะพูดมากไปทำไม สู้ปลดปล่อยมันออกมาเลยไม่ดีกว่างั้นหรือ ไม่ได้ เราจะปล่อยมันออกมาไม่ได้ ตามกฎแล้ว เราต้องให้เสี่ยวเยี่ยนได้เข้าไปเป็นคนแรก
ได้เลยผู้อาวุโสข้าจะขอเข้าไปก่อนก็แล้วกัน ข้าจะสยบมันได้ยังไงกันนะ
นำฝ่ามือของเจ้าไปวางไว้ที่หัวและดูดซับพลังเอาไว้ ถ้าหากเจ้าโชคดี เจ้าก็จะสยบมันได้เช่นเดียวกัน ฮะ ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็ปล่อยให้คนอื่นเขาจัดการไปซะสิ
ยังไม่ได้ลองก็ยังไม่รู้เวลานี้ข้าจะขอทดสอบดูก่อนก็แล้วกันเอามันไปเลยตาประทับมังกรขอลองดูหน่อยเถอะ นี่น่ะเหรอร่างที่แท้จริงของเปลวเพลิงสามพันถ้าข้า
อ่ามนุษย์ผู้โง่เขลาอีกแล้วสินะ เจ้าคิดจะสยบพลังของข้าอย่างนั้นหรือ ไม่รู้ว่าพวกนั้นจะหาเปลวเพลิงสามพันเจอแล้วหรือยัง ข้าเองก็อยากจะรู้ว่าพวกนั้นจะทำได้หรือไม่ พวกตระกูลวิญญาณคงไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปแน่ ข้าไม่รู้ว่าพวกมันคิดอะไรอยู่
ให้ตายสิหอคอยโอสถของเราไม่ใช่สถานที่ที่พวกมันจะมาทำอะไรได้ง่ายๆนะถ้าหากโมกูคิดจะทำอะไรแล้วล่ะก็ข้าจะจัดการมันให้ถึงที่สุดเลยคอยดู เสี่ยวเยี่ยนเงียบไปนานแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะผิดพลาดหรือเปล่านะ
ข้าเองก็ไม่ทราบอยากรู้เหมือนกันว่าศิษย์ของเหยาเฉินผู้นี้จะทำได้หรือไม่
เอ๊ะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทุกคนรีบหนีไปเร็วเข้าเปลวเพลิงสามพันตื่นจากการหลับไหลแล้ว
พวกมนุษย์ใครคิดจะเอาพลังของข้าไปพวกมันจะต้องตาย
เสี่ยวเยี่ยน
ถ้าไม่ดีแล้วสิข้าไม่คิดเลยว่าจะเจอแบบนี้พวกเจ้าทั้งหมดรีบแจ้งข้อมูลไปยังหยกนั่นเร็วเข้า
ข้าเข้าใจแล้ว
นี่พวกเจ้าคิดจะทำอะไรนะฮ่าฮ่าคิดว่าเราจะทำอะไรล่ะ
นี่มันหรือว่าพวกตระกูลวิญญาณ
ฮ่าฮ่าพวกเจ้ากว่าจะรู้ตัวก็สายไปเสียแล้วเปลวเพลิงสามพันนี้ข้าจะปลดปล่อยมันออกมาจงอย่าลืมสิ่งที่พวกข้าได้พร่ำบอกไปแต่แรกสิโม่กูนี่เจ้าคิดจะปลดปล่อยมันออกมาจริงๆงั้นหรือฮะเจ้าโง่พวกเราตระกูลวิญญาณรวบรวมพลังที่แข็งแกร่งมาตลอดถ้าหากไม่ปลดปล่อยมันออกมาพวกเราเองก็จะดูดกลืนมันไม่ได้เจ้าคิดหรือว่าพวกเราจะปล่อยให้พวกหอคอยโอสถเก็บไว้อยู่คนเดียวตลอดนะ
อย่าเพิ่งดีใจไปนะพวกอาวุโสส่วนคงไม่ช้าก็ต้องมาที่นี่แน่
ฮ่าฮ่ายามนั้นมันมาก็สายไปเสียแล้วล่ะ ไม่นะผนึกถูกทำลายแล้วฮ่าฮ่าหลายพันปีมานี้ในที่สุดข้าก็ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระพวกหอคอยโอสถพวกมนุษย์ต้องถูกข้าเอาคืน มนุษย์เอ๋ยผู้ใดคิดอยากจะสยบข้ากัน
แย่ละสิไม่คิดเลยว่าระดับพลังของมันจะต่างกันถึงขนาดนี้
เจ้านั่นน่ะแหละเปลวเพลิงสามพันฆ่ามันซะ เจ้าเป็นใครกันถึงได้กล้ามาสั่งข้าวันนี้จะไม่มีใครหน้าไหนที่จะมาสยบข้าได้อีกแล้วเป็นเพราะข้าเข้าใจผิดไปเองข้าไม่ได้หวังให้มันเป็นเช่นนั้นได้โปรดลืมเลือนไปเถอะพวกเราตระกูลวิญญาณช่วยเจ้าจากการถูกผนึกเอาไว้นี่เท่ากับว่าเจ้าจะต้องชดเชยให้กับสิ่งที่พวกเราทำสิโห โธ่ถ้าหากว่าพวกเรารู้ตั้งแต่แรกว่าพวกตระกูลวิญญาณจะทำแบบนี้พวกเราคงไม่ปล่อยให้มันเข้ามาได้ง่ายๆแน่ไม่คิดเลยว่ามันคิดจะทำลายหอคอยโอสถของเราด้วยวิธีแบบนี้กันอีกทั้งตอนนี้เปลวเพลิงสามพันก็ถูกปลดปล่อยขึ้นมาคงต้องเรียกไอ้สามคนนั้นมาช่วยเหลือแล้วสิไม่ต้องห่วงข้าจะจำคำพูดของเจ้าไว้แต่ก่อนอื่นเจ้าปล่อยข้าเล่นสนุกซะสิอะไรเนี่ยเปลวเพลิงสามพันยายเจ้าถึงจะกลับคำพูดแล้วคำพูดคำสัญญาอะไรนั้นข้าจะเชื่อจากปากของมนุษย์ได้งั้นหรือเพราะว่าคำสัญญานั้นน่ะข้าถึงได้ถูกกักขังมานานนับพันปีนี่แหละข้าเกลียดคำสัญญาที่สุดข้าจะทำลายพวกเจ้าไปพร้อมกับมิติดารานี้ด้วยซะเลย
ระวัง รู้สึกว่านานไปแล้วสิไม่ได้ข่าวข่าวข้างในอะไรเลยแฮะข้าเริ่มกังวลว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นแล้วล่ะ
แย่แล้วเปลวเพลิงสามพันหลุดรอดออกมาได้แล้วรีบผนึกประตูเร็วเข้าผู้อาวุโสทุกท่านตั้งค่ายกลเคล็ดวิชาหอคอยโอสถผนึกซ่อนเร้นเราจะปล่อยให้เปลวเพลิงสามพันทำลายแดนมิติดาราไม่ได้ไม่เช่นนั้นทั้งเมืองคงถูกทำลายไปแน่เกิดอะไรขึ้นกับผนึกกันทำไมมันถึงได้ออกมาไม่ใช่ว่าเด็กพวกนั้นจะเราจำเป็นต้องควบคุมมิติดาราก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นรอมันหยุดนิ่งแล้วเราจะเข้าไปข้างในกันเสี่ยวเยี่ยนอิงเอ๋อพวกเจ้าทนไว้นะ ให้ตายสิพวกเราจะทำยังไงกันดีนะ
ข้าจะสังหารพวกเจ้าเป็นคนแรกเลยล่ะ
ผู้อาวุโสเคล็ดวิชาอสูรวิญญาณสลับร่างฮึสกปรกยิ่งนักไม่คิดเลยว่ามันจะใช้คนของมันปกป้องตัวเองงั้นหรือ
ไม่ได้โจมตีพวกเราก่อนสินะเป็นเพราะว่าเปลวเพลิงที่แท้จริงและพวกตระกูลวิญญาณกำลังมีปัญหาอยู่ค่อยยังชั่วหน่อย
โมกูมันต่อสู้กับเปลวเพลิงสามพันไม่ไหวแน่
อย่าเพิ่งประมาทไปเจ้านั่นมันยังไม่คิดหนีง่ายแบบนั้นหรอก
เจ้าเป็นแค่อสูรแท้ๆแต่กล้าดียังไงตระกูลวิญญาณของข้าจะเอาตัวเจ้ามาให้ได้ไม่ปล่อยให้พวกหอคอยโอสถได้ครอบครองไปหรอกอย่าหาว่าข้าลงมือหนักไปแล้วกันข้าขอเรียกเหล่าผู้อาวุโสแห่งตระกูลวิญญาณ
นั่นมันสามระดับวีรชน
พวกมันมาที่นี่ถึงสี่คนเลยงั้นหรือนี่เจ้าโมกุคิดจะต่อกรกับเปลวเพลิงสามพันอย่างนั้นสินะ
เราต้องรีบแจ้งข่าวไปให้แก่ผู้อาวุโสส่วนคงแล้วล่ะเราจะปล่อยเรื่องนี้ต่อไปไม่ได้แล้วไม่เช่นนั้นเปลวเพลิงสามพันคงถูกพวกมันจัดการไปได้
เปลวเพลิงสามพันคิดกับคำพูดเพื่อรักษาคำพูดได้โปรดผู้อาวุโสช่วยจัดการลงมือด้วยเถอะฮะข้าไม่คิดเลยว่าจะถูกเรียกมาที่นี่เพื่อต่อกรกับอสูรแบบนี้ฮะฮะมู่กูรู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะลงมือไม่ไหวแต่ช่างเถอะในเมื่อพวกเรามากันถึงที่นี่ก็ต้องลงมือกันหน่อยแล้วล่ะหุบปากซะถ้าหากพวกเราถูกเจ้าสามคนของหอคอยโอสถรู้เข้าจะกลายเป็นปัญหาใหญ่แน่รีบลงมือก่อนที่พวกมันจะมาดีกว่าต้องรีบจัดการให้มันจบๆสักทีจับเจ้าอสูรนี้กลับไปให้ได้ห้าหมื่นก้อนอสูรวิญญาณพวกเจ้าจะจับข้างั้นหรือ พลังวิญญาณดูดกลืนอสูรเอ๋ยทางให้ดีอย่าคิดขยับดีกว่าเจ้าจะได้ไม่ต้องตาย
บ้าไปแล้วพวกมันคิดจะจับเปลวเพลิงสามพันไปคิดหรือว่าข้าจะยอมให้มันเกิดขึ้นง่ายๆ
ดูนั่นสิพวกตระกูลวิญญาณกำลังลงมือหนักแล้วดูเหมือนว่าเปลวเพลิงสามพันจะไม่อาจต่อกรได้อีกต่อไปแล้วล่ะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมีสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละไหนใครค้างกันบ้างครับสำหรับตอนนี้ขอเสียงกรีดร้องดังๆในคอมเมนต์หน่อยเร็วแล้วเราค่อยมาต่อความค้างกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็แยกย้ายกันไปทำงานหรือไปเรียนกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเช้าวันนี้มันเป็นเช้าที่สดใสจริงๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดนะครับถ้ายังไงก็ไว้เจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ